สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมค่ะ ลายมาใหม่ล่าสุดเลย จะเป็นลายดอกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นคอปาดนะคะ แขนสามส่วนค่ะ แขนตรงสามส่วนลงมานี้นะคะ เป็นทรงเข้ารูปค่ะ เอวระบายนี่ค่ะ เอวระบายซ้ายขวานะคะ มาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นซิปค่ะ นี่ค่ะรูดจากข้างล่างขึ้นมานะคะ เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะแม่ค้าใส่แม่ค้าใส่ไซส์สามสิบแปดนะคะ มาทั้งหมดห้าสีด้วยกันค่ะ มาดูสีแรกกันนะคะ อันนี้สีชานมค่ะ สีเหลืองทอง สีนูด สีแดง แล้วก็สีดำนะคะนี่ค่ะ มาทั้งหมดห้าสีด้วยกันค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมนะคะ ช่องทางที่สองเข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทับทิมเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อ มีกระเป๋า แล้วก็ผ้าถุงนะคะ ช่องทางที่สามเป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้านะคะ พิมพ์เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ พรุ่งนี้มีแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ